สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับครูคำพันธุ์ ตุลากันนะคะ ครูเชี่ยวชาญโรงเรียนบ้านหนองผักแว่นนะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูพันธ์จะนำเสนอการสอนอ่านและเขียนสะกดคำที่ประสมสระเอือค่ะเชิญรับชมได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกเดี๋ยวคุณครู ร้อง ให้ ผู้เข้าเยี่ยมชมนะคะได้ดูเนื้อเพลงก่อนนะคะ ก่อนที่คุณครูจะไปสาธิตการสอนหน้าชั้นเรียนนะคะ เออืออเออืออรวมเรียกสระเอือเออืออเออืออรวมเรียกสระเอือเฮเอนั้นอยู่นำหน้า อือนั้นอยู่ข้างบนอขอตามด้วยคนสุขเหลือล้นรวมเรียกสระเอือเออืออเออืออรวมเรียกสระเอือเออืออเออืออรวมเรียกสระเอือเฮเอนั้นอยู่นำหน้า อือนั้นอยู่ข้างบนอขอตามด้วยคนสุขเหลือล้นรวมเรียกสระเอือเออืออเออืออรวมเรียกสระเอือเออืออเออืออรวมเรียกสระเอือเฮเอนั้นอยู่นำหน้า อือนั้นอยู่ข้างบนอขอตามโดยคนสุขเหลือล้นรวมเรียกสระเอือชักแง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 กชักแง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 กชักแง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 ก โอเคค่ะ ค่ะลำดับต่อไปนะคะ เชิญผู้ชมทุกท่านนะคะดูที่ห้องเรียนนะคะ ดูนะคะเดี๋ยวคุณครูจะ สาธิตการสอนให้ดูนะคะ คุณฤทธิ์คะขอไม้ชี้ด้วยค่ะ โอเคนะคะ ร้องดังๆเลยนะลูกเข้าใจไหมคะ โอเคค่ะขอเสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะ เราไปหนึ่งชุดหนึ่งสองสาม โอ้น่ารักมากเลยอย่างเงี้ยสุดยอดเลย ปรบมือหนึ่ง โอเคไปเลยเราไปกันเลย ร้องเพลงพร้อมกันนะคะหนึ่งสองสามเออือ เออืออเออือ เอ เร็วเร็ว โอเคพอค่ะเก่งมาก ยังช้าอยู่ถือว่ายังช้าอยู่เราต้องเร่งจังหวะให้เร็วนะคะเข้าใจไหมคะ ถ้าเราอึดอัดมันไม่สนุกนะคะไม่สนุกเลยถ้าอึดอัดนะเอาลุกขึ้นหนูมานั่งตัวนี้เลยค่ะ โอเค โอเคนะคะจะได้ไม่ใกล้เกินไปนักเรียนดูนะคะ คำที่ เออือโอนักเรียนพูดดังๆที่ เออือโอ เออือโอ เอนั้นอยู่นำหน้าอือนั้นอยู่ อ ขอตาม หยุดค่ะมีเอมีอะไรอีก มีอะไรอีก มีอือมีอือเอาน้ำแปรงขึ้นด้วยค่ะมีเอมีอือแล้วมีอะไรคะ ดังๆมีอะไรบ้างนะเอ เอาใหม่เอ อือ เอาใหม่เอ เออยู่ข้างหน้าอืออยู่ที่ไหน ข้างบนเอาทางบนดิทำมือข้างบนดิ อืออยู่ข้างบน แล้วออยู่ไหน อบอกว่าขอตามไปด้วยขอตามไปด้วย อขอตามด้วยคนสุขเดือดร้อนรวมเรียกสระเอือมีอะไรบ้างนะเอ อืออสระอือมีกี่ขีด มีสองขีดนะคะดีมาก เราเริ่มอ่านเลยนะคะอ่านว่าอะไรคะ ดังๆเอามือวางไว้ที่หน้าต่างอ่านว่าอะไรคะ เห็นไหมคะมันจะมีเอ เอนั่นอยู่นำหน้าอือนั่นอยู่ข้างบนอขอตามด้วยคน มีเอมีอือมีอออ่างตัวนี้เป็นพยัญชนะต้นนะคะเป็นพยัญชนะต้นต่อไปอ่านว่าอะไรคะ อะไรเป็นพยัญชนะต้น ตอบให้มันเร็วเร็วเร็วกว่านี้อ่านอะไรคะสอเสือ สอเสือ สอเสือ ถ้านักเรียนยานตายแล้ว เหนือใจขาดตายพอดีครูถามว่าอะไรเป็นพยัญชนะต้น สอเสือค่ะ พูดอย่าเร็วเกินไปสอเสือค่ะ สอเสือนะคะสระเอือก็คือมีตัวอะไรบ้าง เอ อืออ นั่งดีๆค่ะอะไรคะ ดังๆ สอเอือเสือดูดีๆนะนั่งตัวตรงนะคะคุณครูหักคะแนนนะคะ เดี๋ยวจะให้คะแนนสำหรับคนที่ตั้งใจนะลูกนะให้คะแนนเต็มไปเลย ต่อไปค่ะอ่านว่าอะไรคะ เรือ รื่นรื่น รื่นรื่น รื่นเอาขับรถที่หนึ่งสองสาม รื่นรื่น รื่นรื่น รอเรือ รอเรือเรือ ตัวอะไรเป็นพยัญชนะต้น เก่งมากอะไรคือสระเอือ มีอะไรบ้างคะ เอ อืออดังๆค่ะ เก่งมากต่อไปอ่านดังๆเลยค่ะอ่านว่าอะไรคะ ให้เร็วกว่านี้เราเรือเรือเรืองอเรื่อง รอเรือเรือเรืองอเรื่อง ต่อไปค่ะอ่านว่าอะไรคะ อีกครั้งหนึ่ง ยอดเยี่ยมเลยครูชอบให้แจกลูกเร็วๆแบบนี้แหละถึงจะได้คล่องต่อไปค่ะ เอาไหมค่ะ รอเรือเรือเรือนอเรือน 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 เอามือไว้ที่หน้าต่างค่ะมือไว้ที่หน้าต่างยืดตัวขึ้น เราเรือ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 นักเรียนไม่จับหยิบอุปกรณ์การเรียนนะคะนักเรียนตอนนี้เรากำลังอยู่ในขั้นสอนอยู่นะคะต่อไป ดังๆ เอาไหม พอพานเป็นพยัญชนะต้นพอเอือเพื่อ เพื่อนอเพื่อน ไม่เอกเป็นอะไร เม็ดฝนวิ่งใช่ไหม สะกดคำว่าเพื่อนใหม่สะกดเร็วๆด้วยพอ อีกครั้งหนึ่ง ต้องเร็วๆต่อไปอ่านว่าอะไรคะ อะไรนะ อะไรนะ เอาสะกดสิ หนูว่าไง
เดือเดือนอเดือน
ยืนขึ้นดังๆเลยค่ะ
เดือเดือเดือนอเดือน
ปรบมือด้วยค่ะ เอาหนู ดอเอือ
เดือนอเดือน
ดอเอือเดือเดือนอเดือนยืนขึ้น ดอเอือเดือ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 เดือนอเดือน
เดือเดือเดือนอเดือน
เอือดอเอือเดือ
ดอเอือเดือ
เดือดอเเดือน
เดียนอเดีย
เดือนอเดือน เอาพร้อมกันใหม่ดังๆค่ะดอเอือ เอาเธอ ดังๆลูกยืนขึ้น เสียงจะได้ดัง
ดอเดือเดือนาเดือน
ปรบมือดังๆเลยค่ะ เอาหนูค่ะ
ดอเอือเดือเดือนาเดือน
พร้อมกันค่ะ สุดยอดไปเลยค่ะให้เต็มเลยให้คนละ10 คะแนน ต่อไปค่ะอ่านว่าอะไรคะ ดังๆ อ้าวตัวอะไรเป็นพยัญชนะต้น ตัวอะไรคะ ตอเต่านะคะ เอ อืออเป็นสระ เอือนอหนูเป็นอะไร
ตัว
นอหนูอยู่ในมาตราแม่อะไรลูก แม่คนเก่งมากปรบมือให้ตัวเองด้วยค่ะ ปรบมือให้ตัวเองด้วยค่ะต่อไปค่ะอ่านว่าอะไรคะ สอเอือเสือ เสือนอเสือดัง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  ต่อไป อ่านว่าอะไรอเอือเอือ อเอือเอือมอเอือมเอือไม่โท ต่อไปค่ะอ่านว่าอะไรคะรอเรือเรือ รอเรือเรือก่อนเลือก ต่อไปอ่านว่าอะไรคะ เลือด เลือด ต่อไปค่ะหอเอือ โอเค อ่านว่าอะไรคะ เดือด เดือด อ้าวคำที่หนึ่งเปิดเลยค่ะ คำที่หนึ่งเขียนคำว่ารอเอือเรือเร็วๆค่ะเร็วๆด่วนเลยค่ะ ให้เขียนประมาณ5 นาทีได้10 คำเอาเร็วค่ะรอเอือเรือ รอเอือเรือ เสร็จหรือยังคะ เอาเร็วๆลูกเร็วๆเร็วๆว่องไวว่องไว รอเอือเรือ เขียนเลยค่ะเขียนเลยค่ะเขียนเลยลูกเขียนเลยสวยๆนะลูกรอเอือเรือเออืออ เอเอาเขียนเลยลูกรอเอือเรือเขียนเลยค่ะ
เจอค่ะ
เขียนหน้านี้เขียนสระเอก่อน รอเอือเรือ เอาเร็วๆค่ะรอเอือเรือเออืออนั่นแหละ เก่งมากลูกเก่งมากรอเอือเรือเสร็จยังคะ
แล้ว
ครูนิดขอดินสอแท่งหนึ่งค่ะอันนี้ รอเอือเรือรอเอือเรือ รอเอือเรือ รอเอือเรือ โอเคค่ะลูก โอเคค่ะเขียนใส่ออ่างลงไปรอเอือเรือใครเสร็จแล้วยกมือ อะไรคะ ดินสออีกแท่งหนึ่งค่ะ สอเอือเสือค่ะเขียนเลยค่ะ สอเอือเสือ
เสาเสือ
สอเอือเสือค่ะ เร็วๆนะคะ สอเอือเสือใครเสร็จแล้วยกมือ ใครเสร็จแล้วยกมือ สอเอือเสือเร็วๆลูกเร็วๆค่ะเร็วๆค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
สอเอือเสือ เร็วๆเขียนด้วยตนเองนะคะนักเรียนเขียนด้วยตนเองเพราะเราเก่งแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ เขียนคำว่า รอเอือสอเอือเสือแล้วใช่ไหม
ได้ค่ะ
สอเอือเสือเสือไม่โทเสื้อ
เสือเสือเสือไม่โดเสื้อ
เร็วๆเลยค่ะสอเอือเสือเสือไม่โทเสื้อ สอเอือเสือเสือไม่โทเสื้อ ไม่โทอยู่ระหว่างอะไรนะ อยู่ระหว่างขีดสระอือใช่ไหมคะ อยู่ระหว่างขีดสระอือสองขีดใช่ไหมคะ สอเอือเสือเสือไม่โทเสื้อ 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 หนูลุกขึ้นมานั่งตรงนี้ก็ได้ไหม จะได้ นั่ง กลุ่มนี้มีน้อยคนนั่งลงไปเลยค่ะโอเคค่ะสอเอือเสือเสือไม่โทเสื้อเสร็จยังคะ
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จยังคะ
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วยังคะสอเอือเสือเสือไม่โทเสื้อใส่ไม่โทลูกใส่ไม่โทเก่งมากค่ะต่อไปค่ะดอเอือเดือเดือนนอเดือน สะกดดังๆเลยค่ะ ดังๆกว่านี้ มีตัวสะกดไหมคะ มีตัวอะไรสะกดลูก ตอบดังๆมีตัวอะไรสะกดลูก นอหนูอยู่ในมาตราแม่อะไรคะ แม่กลค่ะเก่งมากค่ะ คำต่อไปค่ะดอเอือเดือเดือนอเดือเอ้ยอะไรนะตอเอือเตือเตือนอเตือน ตัวอะไรเป็นพยัญชนะต้น ตอตัวอะไรคะตอเต่าใช่ไหมคะ ตอเต่าเป็นพยัญชนะต้นตอเอือเตือเตือนอเตือน สะกดดังๆค่ะ ตอเอือเตือเตือนอเตือนใครเสร็จแล้วยกมือ เก่งมากเก่งมากเลยค่ะตอเอือเตือเตือนอเตือนอันนี้ก็เก่งแล้วเนี่ยเริ่มเก่งแล้วเร็วๆเข้า คำต่อไปค่ะ อเอือเอือเอือมอเอื้อมเอื้อมไม่โทเอื้อมอเอือเอือเอือมอเอื้อมเอื้อมไม่โท อเอือเอือเอือมอเอื้อมเอื้อมไม่โทเอื้อมออ่างเป็นพยัญชนะต้นแล้วก็ต้องมีออ่างอีกเพราะว่าต้องเป็นอเออืออ เอื้อมถูกต้องค่ะเก่งมากเลยค่ะใครเสร็จแล้วยกมื เก่งมากลูกเก่งมากเก่งมาก ต่อไปรอเรือเรือเรือกอเรือ เร็ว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 เออืออเออืออรวมเรียกสระเอือเออืออเออืออรวมเรียกสระเอือเฮ รอเรือเรือเรือกอเรือ ไหนใครเสร็จยกมือโอ้เก่งมากเก่งมากเก่งมากต่อไปพอเอื้อเผือเผือก็เผือ แจกลูกดังๆค่ะ ดังกว่านี้ค่ะ พอเอื้อเผือเผือก็เผือ เสร็จยังคะ ต่อไปดอเอือเดือเดือดอเดือด เอาเร็วเร็วเร็วดอเอือเดือเดือดอเดือดดอเอือเดือเดือดอเดือด สะกดดังๆค่ะ สะกดเองสะกดเองดอเอือเดือเดือดอเดือดดอเอือเดือเดือดอเดือด คำสุดท้ายรอเอือเรือเรือดอเลือด เร็วๆค่ะรอเอือเรือเรือดอเลือด รอเอือเรือเรือดอเลือดสวยๆนะลูกนะ เสร็จยังคะ เร็วค่ะเร็วค่ะเร็วค่ะ เสร็จยังคะ ถ้าเสร็จแล้วให้ชี้ตั้งแต่ข้อที่หนึ่งให้อ่านออกเสียงคำนะคะ อ่านออกเสียงคำเอาคำที่หนึ่งอ่านว่าอะไรคะ ดังๆเลยเรือ ดังกว่านี้เรือ คำที่สองอะไรคะ ไม่ดังเลยค่ะคำที่สองดังๆคำที่สาม คำที่สี่ เดือนคำที่ห้า คำที่หก เอื้อมคำที่เจ็ด ดังๆอะไรนะ คำที่แปด คำที่เก้า คำที่10เก่งมากค่ะไหนครูขอดูผลงานหน่อยค่ะ อันนี้ก็คือเป็นผลงานของนักเรียนนะคะในเรื่องของการสอนคำที่ผสมสระเอือหลังจากที่เราสอนเสร็จเรียบร้อยนะคะเราก็ให้นักเรียนเขียนสะกดคำตามคำบอกโดยเวลา ที่ให้เขียนสะกดคำตามคำบอกให้นักเรียนอ่านแจกรูปไปด้วยแล้วก็เขียนไปด้วยนะคะนักเรียนก็จะอ่านสะกดคำได้ถูกต้องแล้วก็เขียนสะกดคำได้ถูกต้องค่ะขอบคุณมากค่ะพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ